สวัสดีจ้านักเรียน วันนี้ครูมีข่าวดีมาบอกนักเรียนอีกแล้วนะจ๊ะ คือว่าเดือนหน้าทางโรงเรียนจะจัดให้มีการไปทัศนศึกษาจ้า โดยสถานที่ที่พวกเราจะไปกัน ก็คือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่อยู่ที่กรุงเทพนะจ๊ะ ซึ่งเดี๋ยวทางโรงเรียนเนี่ยก็จะมีจดหมายส่งไปขออนุญาตผู้ปกครอง ส่งไปให้ประมาณอาทิตย์หน้านะคะ เด็กๆทุกคนต่างตื่นเต้นที่จะไปเที่ยวทัศนศึกษานอกสถานที่ นี่พวกเรา ฉันว่าไปทัศนศึกษาเนี่ย ฉันจะขอตังค์แม่ไปสักสองพันเผื่อจะไปซื้อของอะไรมั่งอะ โห สองพันเลยเหรอ ฉันว่าแม่ฉันน่ะคงไม่ให้เยอะแยะขนาดนั้นหรอก แต่ฉันว่านะ ฉันจะขอแม่ไปสักห้าพันนะแก ห้าพันเลยเหรอ ไปทัศนศึกษาแค่วันเดียวเนี่ยนะ ก็แหม ไปทัศนศึกษาที่กรุงเทพทั้งที ก็ต้องเตรียมตัวไปใช้สิ แต่แหม ห้าพันเนี่ย ไม่เยอะแยะอะไรเลยสำหรับที่บ้านของฉันเลยนะ ปกติอะเวลาไปเที่ยวกรุงเทพกับที่บ้านนะ ก็หมดไปวันละสองสามหมื่นแล้วล่ะ ค่ารถ ค่ากิน ค่าช็อปอีก ก็แหมนะ ก็คนมันรวยอะ เจนนี่เป็นคนที่ชอบอวดร่ำอวดรวยประจำห้อง ที่ใครๆก็รู้หมดว่า เจนนี่เป็นเด็กบ้านรวย ชอบใช้ของราคาแพงๆ กินของแพงๆ ชอบโพสต์รูปไปกินไปเที่ยวที่แพงๆ ใส่เสื้อผ้าแพงๆ ลงเฟซบุ๊กและไอจีเป็นประจำ เจนนี่เดินเข้าห้องเรียนมา พร้อมกับชานมไข่มุกร้านดัง ที่เจนนี่จะซื้อมากินเป็นประจำ เจนนี่ แกกินชานมไข่มุกทุกวันเลยนะ อืม ใช่ ฉันน่ะชอบกินนะ กินน้ำเปล่าไม่ค่อยจะได้อะ รู้สึกว่ามันฝืดๆคอน่ะ ต้องเนี่ย ชานมไข่มุก ร้านนี้เนี่ยนะ ตอนนี้เขาจัดโปรด้วยอ่ะ ซื้อสิบฟรีหนึ่ง แก้วละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเอง ชานมไข่มุกแก้วเดียวเนี่ยนะ แก้วละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท เนี่ย ฉันใช้กินข้าวได้ทั้งวันเลยนะ แหม ก็นิดหน่อยอะนะ ก็ฉันน่ะรวยอะ แค่เนี้ยไม่แพงหรอก โอ้โห เจนนี่ ฉันอยากจะรวยแบบแกมั่งจัง ฉันจะได้กินชานมไข่มุกแก้วละเป็นร้อยๆแบบแกทุกวัน ฉันน่ะกินแก้วละสิบบาทก็หรูแล้ว เออนี่ เจนนี่ บ้านแกคงใหญ่โตน่าดูเลยสินะ อืม ที่บ้านฉันน่ะใหญ่โต มีคนใช้ตั้งหลายคนน่ะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะ โอ้โห แบบเนี้ยไม่เรียกว่าบ้านเล่า เรียกว่าคฤหาสน์เลยดีกว่า แหม ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก อ๋อนี่ ยังไม่เคยเห็นบ้านเจนนี่เลย ฉันว่าที่กลุ่มเราจะไปทำรายงานกันน่ะ ฉันว่าเราไปทำรายงานที่บ้านของเจนนี่กันดีกว่าไหม เออเออเออใช่ใช่ใช่ ไปบ้านเจนนี่กัน ไม่ได้หรอก ที่บ้านฉันน่ะเข้มงวดเรื่องการรักษาความปลอดภัยนะ แล้วก็อีกอย่างพ่อกับแม่ของฉันน่ะไม่ชอบให้คนนอกหรือว่าคนแปลกหน้าเข้าไปยุ่มย่ามในบ้านน่ะ ว้า อดไปเที่ยวบ้านเจนนี่เลย อืม อยากไปเที่ยวบ้านเจนนี่เนาะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เราแบ่งงานกันไปทำคนละหัวข้อดีไหม แล้วก็ค่อยเอามารวบรวมกันทำเป็นรูปเล่มรายงาน ดีกว่าไหมล่ะ เออเออเออ เอาอย่างนั้นก็ได้ ทุกวันตอนเช้า เวลาที่เจนนี่มาโรงเรียน เจนนี่จะต้องผ่านร้านชานมไข่มุกร้านดัง ที่ราคาแพงลิบลิ่ว เจนนี่อยากกิน แต่เจนนี่ไม่มีเงินมากพอ เจนนี่จึงไปเก็บแก้วที่คนกินหมดแล้วจากถังขยะ แล้วก็เอามาใส่ชานมไข่มุกที่เจนนี่เอามาจากที่บ้าน เพราะว่าที่บ้านของเจนนี่เป็นร้านขายชานมไข่มุกทั่วๆไป ราคาแก้วละ สิบเก้า บาท เจนนี่ก็เอาชานมไข่มุกของตัวเองมาใส่แก้วของที่ร้านแก้วละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท แล้วก็เอาไปกินโชว์เพื่อนๆ เพื่ออวดรวยไปวันๆ ที่บ้านของเจนนี่ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร ขายชานมไข่มุกแก้วละ สิบเก้า บาท หาเช้ากินค่ำไปวันๆ แล้ววันที่จะไปทัศนศึกษาก็มาถึง ทุกคนตื่นเต้นดีใจที่จะได้ไปเที่ยวกรุงเทพ เจนนี่เตรียมกระเป๋าหรูๆ ใส่ของใช้ที่จำเป็น เพื่อจะเอามาอวดเพื่อนๆด้วย แล้วที่ลืมไม่ได้ เจนนี่แอบไปหยิบเงินของแม่มา ห้าพัน บาท เพื่อจะเอาไปอวดเพื่อนอีกด้วย โดยคิดว่าเดี๋ยวกลับมาก็จะแอบเอากลับมาคืนไว้ที่เดิม แม่ของเจนนี่ก็เตรียมทำข้าวกล่องไปให้เจนนี่กินระหว่างทางด้วย เจนนี่ก็รีบออกจากบ้านจนลืมถุงข้าวกล่องที่แม่เตรียมไว้ให้ แม่จึงรีบตามเอาข้าวกล่องไปให้เจนนี่ที่โรงเรียน แต่เจนนี่ยังมาไม่ถึงโรงเรียน เพราะมัวแต่ไปที่ร้านชานมไข่มุกเจ้าดัง และกำลังเอาชานมไข่มุกจากที่บ้านของตัวเอง มาใส่แก้วของที่ร้านดังอยู่ เมื่อแม่มาถึงที่โรงเรียน ก็ตามหาเจนนี่ แล้วก็บังเอิญมาเจอกับกลุ่มเพื่อนๆของเจนนี่พอดี เออ หนู หนูรู้จักลำเจียกไหมจ๊ะ ไม่รู้จักค่ะ ลำเจียกไหนอ่ะ เออ ลูกป้าน่ะ เรียนอยู่มห้าทับสี่ มห้าทับสี่ หนูก็อยู่มห้าทับสี่ แต่ไม่มีใครชื่อลำเจียกเลยนี่คะ อ๋อ นึกออกแล้วล่ะ นางเจียกอะ รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนชื่อนะ เปลี่ยนเป็นเจนเจน อะไรนี่แหละ เจนนี่หรือเปล่าคะ เออเออ ใช่ ใช่ เจนนี่นั่นแหละ เนี่ย เป็นแม่นะ เห็นบอกว่าวันเนี้ยจะไปทัศนศึกษากันเนี่ยแหละ แต่เนี่ย เจียกอะ มันลืมข้าวกล่อง แม่ก็เลยเอามาให้ ตอนนั้น เจนนี่ก็ถือแก้วชานมไข่มุกเข้ามาพอดี เจนนี่ นี่แม่แกเอาข้าวกล่องมาให้เนี่ย เจนนี่หน้าเสียที่เห็นแม่มาหาถึงที่โรงเรียน ทำให้ความลับที่เจนนี่อวดรวยกับเพื่อนๆไว้ แตกพังยับเยิน แม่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  แม่มาทำไม นี่ลำเจียก แม่เอาข้าวกล่องมาให้ เห็นลืมไว้น่ะ อ้าว เจนนี่ เอ้ย ลำเจียก ไหนบอกว่าบ้านรวยไง กินชานมไข่มุกแก้วละตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาททุกวัน อะไรนะ นี่แกกินชานมร้านหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาททุกวัน ทั้งๆที่บ้านเราน่ะ ขายชานมไข่มุกอยู่เนี่ยนะ ทำไม ทำไมแกทำอย่างนี้ลำเจียก ไม่ใช่นะ แม่ หนูไม่ได้ซื้อจริงๆหรอก หนูก็แค่เอาแก้วร้านนั้นน่ะมาใส่อวดเพื่อนเท่านั้นเองอ่ะแม่ ฮะ ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยล่ะ ก็หนูไม่อยากเป็นคนจนนะสิแม่ หนูอยากรวย หนูอยากมีเงินเยอะๆ หนูอยากใช้ของราคาแพงๆ หนูอยากกินอะไรแพงๆโก้ๆหรูๆ แล้วอีกอย่าง หนูกลัวเพื่อนๆไม่คบอ่ะ เฮ้ย ลำเจียกนะลำเจียก เราจะเป็นยังไง จะจนหรือว่ารวย ถ้าเพื่อนเขาจะคบ เขาก็จะคบในความเป็นตัวเรานะ แต่ถ้าเราเป็นคนจน แล้วก็ไปหลอกว่ารวย สักวันเมื่อความจริงถูกเปิดเผย เพื่อนๆเขาก็จะไม่คบ เพราะว่าเราโกหกหลอกลวงเขามากกว่านะ